สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อยู่ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนะคะ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่มีคุณภาพดีนะคะ ให้มีให้เลือกแล้วก็มีให้ชมมากกว่า 200 คันกันเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะน้องเกมจัดมานำเสนอเพียงแค่ 2 คัน เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ได้มาชมนะคะรีวิวรถสวยๆนะคะ สภาพแบบเป๊ะๆนะคะ2คันวันนี้เลยแบรนด์โตโยต้านะคะ ใครที่เป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ ต้องรีบเข้ามาชมเลยนะ ก็จะเดี๋ยวรีวิวให้ชมกันทุกซอกทุกมุมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวไปที่คันแรกกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ จัดนำเสนอกระบะก่อนเลยดีกว่า เป็น Toyota Revo นะคะ เครื่องยนต์ 2,400 cc ตัว J รถปี 2017 คันนี้นะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ 7,800 กว่าบาท นะคะ จากที่เห็นด้านหน้าเลยนะ สวยมากๆนะคะ ฟิล์มด้านหน้า 60% นะคะ กระจังหน้านะคะเป็นแบบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ ตาไฟดวงใหญ่มากๆ เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมรอบคันนะคะ คันนี้คุ้มสุดๆ ถ้ามองมุมนี้นะคะ จะหลงรักมากๆเลยกับ Revo 2.4 ตัว J คันนี้นะคะ ทางด้านข้างเนี่ยเป็นฟิล์มขนาด 80% มาพร้อมกับล้อแต่ง TE นะคะ 4 ล้อ 4 วง แกะใหม่เลยทั้งแม็กและยางนะคะน็อตล้อสีฟ้า เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 TE สวยๆสภาพพร้อมใช้งานมากๆ บอกได้เลยว่าคันนี้ เหมือนแบบใหม่ๆซิงๆเลยนะสำหรับล้อแม็กของเรา นี่นะคะให้ชมทางด้านข้างนะ ขนาดฟิล์ม 80% นะคะ โห คือแบบว่าโดยรวมมันจะสวยมากๆ เดี๋ยวพามาชมทางด้านท้ายนะคะสำหรับทางด้านท้ายของเราเนี่ยนะคะ ทางด้านท้ายใครที่แบบว่าชอบตกแต่งสวยงามนะ นี่มีที่ว่างสำหรับค้ำรถป้ายสวยๆใครชอบชุดแต่งแบบนี้นะคะ อยากได้คันนี้ราคาเบาๆแบบนี้นะคะปรึกษาเซลล์ได้เลยหรือว่าสอบถามใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะดันคอมเมนต์กันขึ้นมาเลยนะ รถอยู่ที่ไหนราคาเท่าไหร่นะคะหรือว่าอาชีพอะไรออกได้ไหมนะคะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย เรามีทีมงานคอย support คอยตอบแชทนะคะ คุณผู้ชมคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาวเพจชาว Facebook ทุกท่านแน่นอนนะ นี่สำหรับทางด้านท้ายก็มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะเบ้ามือเปิดนะคะ เป็นแบบพลาสติกทางด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ พร้อมกับโลโก้ Hilux Revo แบบนี้เลยสวยๆ จะให้มองมุมนี้นะคะ นี่สวยมากๆ คันนี้นะย้ำกันอีกทีเป็นเครื่อง 2.4 ตัว J รถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 7,800 กว่าบาทนี่นะคะ ส่งสบายๆนะคะ ส่งได้นานสูงสุด 84 งวดกันเลยนะ มาดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ห้องเครื่องวัสดุอุปกรณ์เดิมๆทั้งคันนะคะน็อตไม่มีขยับเลยสักนิดเดียวนะ นี่รับประกันความใหม่ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ เป็นตัวช่วยกระจายแรงเบรกอย่างดีเยี่ยมมากๆนะคะ สีแต่ละจุดนะคะตำแหน่งแต่ละที่นะ เดิมๆหมดเลยนะสำหรับ Revo คันนี้ บอกเลยว่าไม่จัดถือว่าพลาดมากๆ หรือถ้าใครที่กำลังมองหารถใช้งานเนี่ย ต้องรีบมาชมไลฟ์ต้องรีบมาชมรีวิวอันนี้ได้เลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อ วันนี้จะมาให้ชมแบบว่า CG เลยนะคะ รวดเร็วทันใจ นี่ นะคะ ทางด้านฝาประตูจะเป็นสีดำนะคะ ภายในสีดำเบาะผ้าสีดำนะคะ รูปทรงสปอร์ตกระชับสรีระสุดๆเลยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะเป็นมือปรับนะคะอันนี้จะปรับเบาะ A หน้า A หลังคือตำแหน่งตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะปรับเบาะนั่งสามารถยกระดับให้สูงขึ้นหรือว่าต่ำลงก็ได้ นี่ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กหนึ่งลูกทางด้านวงพวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันวิทยุเล่นได้เหมือนเดิมทุกฟังก์ชันครบเซตครบเครื่องครบครันเครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ แล้วก็เล่นได้ทุกโหมดด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูวิทยุ FM นะคะ AM หรือว่าจะเป็นบลูทูธ แผ่น CD MP3 เสียบช่องนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มปิด power แถมรองรับการรับสายวางสายด้วยสำหรับ Revo 2.4 ตัว J คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ นี่นะคะ ราคา 399,000 บาทนะ ใครที่ชมอยู่นะคะ รีบทักแชทสอบถามได้เลย คันนี้เปิดแคปได้นะคะ เป็นแบบ Open Cab ทางด้านประตูแคปมาพร้อมกับลำโพงหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ที่วางของนี่ช่องนี้ ตรงนี้จะเป็นมือดึงนะคะ มีทั้งสองแถบนะอันนี้ แล้วก็ ภายในห้องแคปเนี่ย เป็นเบาะหนังสีดำนุ่มสบาย พิงแบบว่าสบายสุดๆ ให้ดูกันแบบว่าชัดจัดเต็มนะคะ หรือถ้าเกิดใครสนใจอยากชมรูปเพิ่มเติมหรือว่าอยากทราบรายละเอียดนะคะ การออกรถสามารถทักเพจได้เลย หรือว่าทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ หนึ่งคันของเราสำหรับ Revo 2.4 ตัว J Plus รถปี 2000ขออภัยค่ะ เป็น Revo 2.4 ตัว J รถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ 7,800 กว่าบาท นี่ สวยๆนะคะ นี่ กระบะใครที่แบบว่ากำลังหารถกระบะไปขายของ ขนผลไม้ ขนของทำงานเข้าไร่เข้าสวนธุระ รับส่งนู่นนี่นั่นนะคะ สารพัดการใช้งานเลย เรามีรถยนต์ไม่ต้องห่วง ไม่ร้อนไม่เปียกนะคะ อีกหนึ่งคันของเราวันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 cc ตัว G รถปี 2012 คันนี้ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 6,500 กว่าบาทนะ คันนี้ก็ทรงสวยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง ทั้งสเกิร์ตข้างนะคะ ข้างซ้ายข้างขวานะคะ เป็นล้อแต่งสวยๆสีเงินนะคะ เส้นแม็กสีดำแบบนี้เลย แล้วก็ทางด้านข้างประตูนะคะ มาพร้อมกับเส้นลวดลายข้างประตูนะคะ สเกิร์ตข้างด้านล่างนั่นเลยเนี่ย กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะคะ สวยๆเดิมๆ ทางด้านข้างเนี่ยนะคะ ขนาดฟิล์ม 60% นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ ฟิล์มนะคะ ประมาณ 60% เลยนะ สวยๆ แล้วก็ทางด้านท้ายนะคะ ตาไฟ Altis B12 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ นี่โลโก้แบบนี้เลย มาพร้อมกับเส้นโครเมียมด้วยนะคะ ทางด้านประตูท้าย นี่นะคะ Corolla Altis นี่รถเก๋งคันนี้บอกได้เลยว่าภายในกว้างมากๆนะคะ ห้องเครื่องเงียบนะคะ ช่วงล่างดี แอร์เย็น ไม่มีงอแง ไม่มีช้ำเลยสักนิดเดียวนะคะ รับประกันสุดๆเลยสำหรับรถคันนี้ ใครสนใจหรืออยากได้รถใช้งานทรงสบายๆ ราคาเบาๆนะคะ แนะนำเลยนะกับ Toyota Altis คันนี้นะคะ คุ้มค่าสุดๆ ถ้าเกิดว่าได้ไปใช้งานนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ วัสดุอุปกรณ์ใหม่ๆ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะ ใหม่ๆเดิมๆทั้งคันนะ ให้ดูน็อตนะคะ น็อตไม่มีขยับเลยนะ แล้วก็ทางด้าน ห้องเครื่องของเรามาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะคะ เป็นตัวช่วยกระจายแรงเบรกอย่างดีเยี่ยมสุดๆ นี่คุ้มค่ามากๆนะคะ แบตเตอรี่ใหม่นะ วัสดุอุปกรณ์ตำแหน่งแต่ละอย่างนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆนะคะ เข้ามาชมรถได้นะคะ ทดลองขับได้เลยนะใครที่สนใจหรือว่าคอมเมนต์สอบถามด้านล่างก่อนก็ได้เช่นกัน แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลย เดี๋ยวพาไปชมภายในนะคะสำหรับภายในนี่โหสวยมากๆนะคะสำหรับทางด้านภายในเนี่ยมาพร้อมกับ2สี two-tone เลยนะ สีดำแล้วก็สีเทานะคะ ไม่ใช่ค่ะขออภัยสีดำสีเทาแล้วก็สีครีมนะคะ พูดผิดนิดนึงนะแล้วก็ทางด้านแผงประตูเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมกระจกมองกระจกหน้าต่างด้วยระบบไฟฟ้าเลยปลดล็อกล็อกต่างๆ ด้านนี้นะคะ ส่วนปุ่มกระจกมองข้างจะอยู่ใกล้กับพวงกุญแจนะคะ ปรับง่ายมีระบบ Security นะคะ รักษาความปลอดภัยให้ด้วยถุงลมนิรภัย Airbag นะคะ1ลูกทางด้านพวงมาลัยฝั่งคนขับ แล้วก็คนนั่งอีก1ลูกแต่ให้มองมุมมองนี้นะคะ แล้วก็จะหลงรักนะคะในตัว Corolla Altis นะคะ สำหรับเครื่องเสียงฟังก์ชันนะคะเล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนแบบรถเก๋งปกติเลยนะ ปุ่ม power กับปุ่ม volume อยู่ตำแหน่งเดียวกัน เครื่องเสียงดังฟังชัดสามารถกด
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังแล้วก็สำหรับ
เลือกโหมดได้จะเป็นแผ่นดิส FM 1 FM 2 หรือว่าจะเป็น AM นะคะ กดเลือกได้เลย
ของลูกรังนะคะของไว้
มีการตั้งค่าช่องต่างๆให้ด้วยนะคะหรือว่ากดหาคลื่นอัตโนมัติก็ได้
มีเพลงนี้เข้ามาจากแฟนรายการบอกว่า
ถัดมาทางด้านล่างนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ การปรับระดับแอร์นะคะความเย็นหรือว่าการระบายของช่องแอร์นะ
มอบให้ลูกสาวลูกสาวของลูกเก้งกันด้วยนะคะมอบให้
สามารถปรับทางด้านหน้าด้านเท้าหรือว่าจะเป็นไล่ฝ้าหน้ากระจกก็ได้
พี่ด้วยนะคะ ร้านธนาคารตลาดทุกคนตั้งอยู่ที่ถนนโลก
สำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได
ตำบล
นะคะ มาพร้อมกับ
ทอง ซื้อหากันได้โปรโมชั่นมีมากมายเลย
ที่ใส่ของ นี่ 2 ชั้น
ผู้สามารถทุกสถานที่เครื่องก็สร้างเรียนห้างที่ห้างใหญ่
นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเปิดเป็นช่องวางแก้วน้ำได้
จำหน่ายกันทั้งถูกแล้วก็ส่งกันเองค่ะ เลื่อยปังตอ 10 นิ้ว
นี่โห
ซื้อหากันได้
เจ๋งอะ่ะ คือดีมากๆนะคะ
ราคา
แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยเบาะหนังสีครีมทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายนะคะ นุ่มสบาย
และ
นี่
และ
อ๋อ
ทางร้าน
โหมันเจ๋งจริงๆ แล้วก็สวยมากนะคะคุณลูกค้า นี่ถ้าชอบต้องรีบมาแล้วนะ ช้าไม่ได้นะคะสำหรับรถเก๋งแล้วก็รถกระบะวันนี้เลยนะคะ แบรนด์โตโยต้านะคะ จะนำเสนอให้ชมนะคะ เป็นรีโวแล้วก็อันติสนะคะ บอกได้เลยว่า ไม่มาชมนะคะ หรือว่าไม่มาแบบสัมผัสทดลองขับเนี่ยถือว่าพลาดมากๆนะ ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับ2คันวันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายด่วนสายตรงนะคะ ที่เบอร์ 0854255558 นะคะ สอบถามรายละเอียดได้เลยรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะ หรือถ้าเกิดใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่น หรือว่าราคาอื่น หรือว่าจะเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆเนี่ยนะคะ สอบถามได้เลยทางด้านหน้าเพจของเรานะคะหรือว่าคอมเมนต์นี้ก็ได้นะได้ให้ทางทีมงานทักแชทไปนะคะขอฝากไว้แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับการรีวิว2คันวันนี้นะคะ น้องเกมเนี่ยต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า คอยชม คอยติดตามนะคะว่าน้องเกมจะมีรถสวยๆอะไรมานำเสนอมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ